สวัสดีค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์น่ารู้กับครูกิ่งวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้กันในเรื่อง การเปลี่ยนแปลงสถานะของสารค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะสำหรับในการเรียนเรื่องนี้ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลย การเปลี่ยนแปลงสถานะของสารนะคะ สิ่งที่เราจะต้องรู้นะคะ การเปลี่ยนแปลงสถานะของสาร ประเภทที่หนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้หมายความว่าอย่างไร การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้นะคะ ก็คือว่าเมื่อสารนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วสามารถกลับไปเป็นสารเดิมได้นะคะ ตัวอย่างเช่นเนย และก็น้ำแข็งค่ะ เรามาดูกันสิว่าเนยสามารถเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ยังไงคะ กลับไปเป็นสารเดิมได้ยังไงเอ่ย อ่ะเนยนะคะจากตอนแรกนะคะมีสถานะ เป็นของแข็งใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ เมื่อได้รับความร้อนนะคะ เนยจะมีการหลอมเหลวเกิดขึ้นค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ จากเนยที่หลอมเหลวนะคะ เมื่อ ได้รับความเย็นค่ะ หรือว่าอุณหภูมิลดลงนะคะ เนยก็จะเกาะตัวกันเป็นก้อนค่ะ กลายเป็นของแข็งนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะเราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ค่ะ ก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วสามารถกลับไปเป็นสารเดิมได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งจริงๆแล้วก็ทำมาจากน้ำใช่ไหมคะ ที่เป็นของเหลวใช่ไหมคะ พอเวลาที่ เรานำไปแช่ตู้เย็นนะคะ จะเกิดเป็นน้ำแข็งใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะเรามาดูการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ของน้ำแข็งกันดีกว่าค่ะ น้ำแข็งนะคะจากตอนแรกที่มีสถานะเป็นของแข็งนะคะ เมื่อมีการคาย เมื่อมีการ อุณหภูมินะคะเพิ่มขึ้นนะคะ น้ำแข็งจะเปลี่ยนกลับไปเป็นน้ำแข็งที่หลอมเหลวนะคะ ในทางกลับกันค่ะ จากน้ำแข็งที่หลอมเหลวนะคะ เมื่อเรา นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ หรือเมื่อมีการ ความร้อนนะคะลดลงนะคะ จึงทำให้น้ำแข็งที่หลอมเหลวนะคะ กลายเป็นน้ำแข็งได้นะคะ เนื่องจากว่าจากของเหลวกลายเป็นของแข็งนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารที่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้นะคะ ต่อมาการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้หมายความว่าเมื่อสารนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วไม่สามารถเปลี่ยนไปเป็นสารเดิมได้ค่ะ เช่น ท่อนไม้นะคะ เมื่อนำเราเมื่อเรานำไปเผาไฟนะคะ จะเกิดการกลายเป็นถ่านนั่นเองค่ะ นั่นก็คือเมื่อกลายเป็นถ่านแล้วนะคะ สามารถกลับมาเป็นท่อนไม้ได้ไหมคะ ไม่สามารถกลับมาเป็นท่อนไม้ได้นะคะ ดังนั้นเราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ค่ะ ต่อมานะคะ แท่งเหล็กค่ะ แท่งเหล็กนะคะ เมื่อเราตั้งทิ้งไว้นะคะ เมื่อเจอกับความชื้นนะคะ จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ แท่งเหล็กจะมีสนิมเกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อแท่งเหล็กมีสนิมเกิดขึ้นนะคะ ไม่สามารถกลับไปเป็นแท่งเหล็กเหมือนเดิมได้นะคะ เพราะมีสนิมมาเกาะนะคะ เกิดจากปฏิกิริยาทางเคมี ดังนั้น เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ค่ะ ซึ่งไม่สามารถกลับมาเป็นแท่งเหล็กเหมือนเดิมได้นะคะ ต่อมาการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารนะคะ การดำรงชีวิตประจำวันของนักเรียนมักจะมีการเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของสสาร หากนักเรียนมองไปรอบๆตัวนะคะ เราจะพบเห็นการเปลี่ยนแปลงของสสารเนี่ยอยู่บ่อยครั้งเลยนะคะ เช่นในเวลาที่เรากำลังรับประทานไอศกรีมอยู่ที่กำลังถืออยู่ในมือใช่ไหมคะ อันนี้อาจจะเกิดปัญหาบ่อยๆกับเด็กๆเลยนะคะ อยู่ดีๆเวลาที่เรากำลังรับประทานไอศกรีมนะคะ ไอศกรีมก็จะหลอมเหลวนั่นเองค่ะ หรือน้ำแข็งในช่องแช่แข็งในตู้เย็นเรานะคะ จะกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ อันนี้เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารค่ะ สสารมีอยู่สามสถานะนะคะ นั่นก็คือของแข็ง ของเหลว และก็แก๊สค่ะ อันนี้ทบทวนในเนื้อหาของป สี่ นะคะ ตัวอย่างเช่นไอศกรีมที่เรารับประทานกันบ่อยๆนะคะ เวลาที่เราตั้งทิ้งไว้นะคะ เมื่อเจอกับความร้อนนะคะ จะทำให้ไอศกรีมนะคะ เกิดการหลอมเหลวนั่นเองค่ะ ต่อมาน้ำนะคะในช่องแค่แช่แข็งในตู้เย็นของเรานะคะ กลายเป็นน้ำแข็งค่ะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คืออุณหภูมิลดลงนะคะ จึงทำให้เปลี่ยนจากน้ำนะคะที่มีสถานะเป็นของเหลวนะคะ พอเวลาเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งแล้ว เปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นของแข็งนั่นเองค่ะ สสารในธรรมชาตินะคะมีอยู่สามสถานะ นั่นก็คือของแข็ง ของเหลว และแก๊สนะคะ โดยสสารชนิดหนึ่งจะมีสถานะใดสถานะหนึ่งนะคะ แต่สสารสามารถเปลี่ยนสถานะจากสถานะหนึ่งไปเป็นอีกสถานะหนึ่งได้ โดยการเพิ่มความร้อนให้แก่สสารหรือทำให้สสารเย็นตัวลงนะคะ เมื่อเราเพิ่มความร้อนให้แก่น้ำแข็งนะคะ จะทำให้น้ำแข็งเกิดการหลอมเหลวนะคะ เปลี่ยนเป็นน้ำซึ่งมีสถานะเป็นของเหลวนะคะ กระบวนการนี้เราเรียกว่าการหลอมเหลวค่ะ นั่นก็คือจากน้ำแข็งที่มีสถานะเป็นของแข็งใช่ไหมคะ เมื่อเราเพิ่มความร้อนเข้าไปนะคะ จะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นของเหลว เราเรียกว่าการหลอมเหลวนะคะ ต่อมาเมื่อเราให้ความร้อนต่อไปเรื่อยๆนะคะ น้ำจะเกิดการกลายเป็นไอขึ้น ซึ่งมีสถานะเป็นแก๊สนะคะ เราเรียกกระบวนการนี้ว่าการกลายเป็นไอค่ะ จากของเหลวกลายเป็นแก๊สนั่นเองค่ะ แต่เมื่อทำให้ไอน้ำนะคะ เย็นตัวลงโดยการลดความร้อนนะคะ ไอน้ำนะคะ ซึ่งมีสถานะเป็นแก๊สนะคะ จะเปลี่ยนเป็นน้ำนะคะ ซึ่งมีสถานะเป็นของเหลวนะคะ ดังนั้นการเปลี่ยนสถานะนะคะ จากแก๊สเป็นของเหลวนะคะ ในกระบวนการนี้เราเรียกว่าการควบแน่นค่ะ แล้วหากลดความร้อนต่อไปอีกนะคะ น้ำซึ่งมีสถานะเป็นของเหลวนะคะ จะเปลี่ยนเป็นของแข็งนะคะ หรือเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งนะคะ ซึ่งมีสถานะเป็นของแข็งค่ะ เราเรียกกระบวนการนี้ว่าการแข็งตัวค่ะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นของแข็งค่ะ การเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารทั้งหมดนี้นะคะ จัดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ เนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นของแข็ง ของเหลว แก๊สต่างๆ พวกนี้นะคะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในสสารแล้วนะคะ เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่ะ การเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าสสารนะคะ สามารถเปลี่ยนสถานะกลับมาเป็นสสารเดิมได้นะคะ กล่าวคือน้ำแข็งสามารถเปลี่ยนไปเป็นน้ำได้นะคะ และในทางกลับกันน้ำก็สามารถกลายไปเป็นน้ำแข็งได้นะคะและน้ำนะคะ เปลี่ยนไปเป็นไอได้ ในทางกลับกันไอน้ำก็สามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นน้ำได้อีกเหมือนกันค่ะ และก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นน้ำแข็งได้ เราเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ค่ะ ต่อมาเด็กๆมาดูวงจรนี้นะคะ ของแข็ง ของเหลว แก๊สใช่ไหมคะ ในตัวอย่างนี้คุณครูจะยกตัวอย่างในสถานะของน้ำนะคะ เมื่อเป็นสถานะของแข็งก็คือน้ำแข็งใช่ไหมคะ เมื่ออยู่ในสถานะของของเหลวก็คือน้ำปกติเลยนะคะ แต่เมื่ออยู่ในสถานะของแก๊สนั่นก็คือไอน้ำนะคะ ถ้าของแข็งนะคะ กลายเป็นของเหลวเราเรียกว่าการหลอมเหลวนะคะ และถ้าของเหลวกลายไปเป็นแก๊สเราเรียกว่าการกลายเป็นไอค่ะ แต่ถ้าแก๊สกลายไปเป็นของเหลวเราเรียกว่าการควบแน่นค่ะ หรือของเหลวกลายไปเป็นของแข็งเราเรียกว่าการแข็งตัวค่ะ แต่เมื่อของแข็งนะคะ ไม่ได้กลับไปเป็นของเหลวนะคะ แต่ข้ามขั้นตอนกลายไปเป็นแก๊สเลย เราเรียกว่าจากของแข็งนะคะ ไปเป็นแก๊สนะคะ เราเรียกว่าการระเหิดค่ะ ในทางกลับกันนะคะ ถ้าแก๊สนะคะ ไม่ได้กลับมาเป็นของเหลวนะคะ แต่ข้ามขั้นกลายไปเป็นของแข็งเลยนะคะ แก๊สกลายไปเป็นของแข็ง เราเรียกว่าการระเหิดกลับค่ะ สสารบางชนิดนะคะ สามารถเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นแก๊ส โดยไม่ผ่านการเป็นของเหลวเลยนะคะ เราเรียกว่าการระเหิดค่ะ เช่น การระเหิดของการบูรนะคะ การบูรที่เด็กๆเคยนำมาดมนั่นเองค่ะ เรามาเป็นสารเป็นสารผสมในยาดมนะคะ การระเหิดของลูกเหม็นนะคะ ลูกเหม็นนี้เด็กๆจะเคยพบในชีวิตประจำวันนะคะ ตามบ้านตามครัวเรือนนะคะ จะใส่ลูกเหม็นไว้เพื่อใช้ในการดับกลิ่นหรือไล่แมลงนะคะ ส่วนแก๊สบางชนิดนะคะ สามารถเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็งนะคะ โดยไม่ผ่านการเป็นของเหลวนะคะ เราเรียกว่าการระเหิดกลับค่ะ ตัวอย่างเช่นหิมะนะคะ เกิดจากไอน้ำหรือหยดน้ำในเมฆนะคะ ที่มีอุณหภูมิประมาณลบสี่สิบองศาเซลเซียสใช่ไหมคะ เรียกว่าน้ำเย็นยิ่งยวดนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าติดลบนะคะ ถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสนั่นเอง เกิดการระเหิดกลับเป็นผลึกน้ำแข็งขึ้นนะคะ หรือหิมะนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ครูกิ่งลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ